สวัสดีครับคำเตือนนะครับคลิปนี้เป็นการแชร์ความรู้เกี่ยวกับแนวทางการเทรดนะครับไม่ใช่คำแนะนำทางการเงินหรือว่าการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับเพื่อนๆควรตระหนักนะครับถึงความเสี่ยงที่มีโอกาสจะสูญเสียเงินนะครับทั้งหมดได้ในการเทรดนะครับและทั้งหมดนี้นะครับเป็นเพียงประสบการณ์การเทรดของผมเองนะครับที่นำมาแชร์กับเพื่อนๆนะครับนะเพื่อนๆสามารถฝึกฝนนะครับแล้วก็พัฒนารวมทั้งต่อยอดนะครับในแบบฉบับของคุณเองได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญครับนะครับความเสี่ยงในการลงทุนมีมากเพราะฉะนั้นควรศึกษานะครับหาความรู้นะครับก่อนที่จะลงทุนนะครับในการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับต้องมีความรู้ก่อนนะครับ แล้วก็ผมกับแฟนเนี่ยนะครับเราก็มีงานแต่งงานกันนะครับทำให้ ในช่วงต้นสัปดาห์แรกนะครับของการเทรดในปีนี้เนี่ยนะครับก็อาจจะล่าช้าไปบ้างนะครับก็ต้องขออภัยเพื่อนๆเทรดเดอร์ทุกคนด้วยนะครับตอนนี้เราก็กลับมาเทรดนะครับแล้วก็มาแชร์ความรู้ในการเทรดนะครับให้กับเพื่อนๆเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เร็วๆนี้นะครับก็จะมีคลาสนะครับเรียกว่า Pro Trader นะครับให้กับเพื่อนๆเทรดเดอร์ด้วยนะครับในช่วงสิ้นเดือนนะครับเพราะฉะนั้นใครที่นะครับ สมัครเข้ามาแล้วนะครับหรือว่าเตรียมตัวที่จะเข้ามาเรียนแล้วเนี่ยนะครับก็อย่าลืมนะครับ นะครับ สถานที่จัดอยู่ที่กรุงเทพนะครับก็เดี๋ยวผมจะแจ้งรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับสามารถแจ้งแอดมินได้นะครับนะทีนี้นะฮะวันนี้เรามาพูดคุยกันเนี่ยนะครับเราก็จะมองในส่วนของการเทรดทองคำด้วยเมื่อวานนี้เทกำไรกันรัวๆเลยนะครับมีตั้งแต่ 1,400 จุดนะครับ900 จุด 1,000 จุดนะครับก็แต่ว่ามี stop loss ไม้หนึ่งนะครับก็ถือว่าRR เนี่ยก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับส่วน Trade Up นะครับที่เราจะวางแผนการเทรดทองคำกันในช่วงเช้าวันนี้เนี่ยนะครับ ทองคำนะฮะเบื้องต้น ให้เพื่อนๆดูในกรอบ 4 ชั่วโมงก่อนนะครับว่าเขาเกิดอะไรขึ้นนะครับในตอนนี้นะตัวกราฟราคาทองคำนะครับ XAUUSD เนี่ยนะครับ ในตอนนี้เนี่ยก็มีลักษณะของการฟอร์มตัวนะครับในรูปแบบของการสวิงนะครับในกรอบ 4 ชั่วโมงนะฮะให้เพื่อนๆดูนะครับอันนี้เป็นกรอบสวิงของเขานะครับนี่เลยนะฮะเห็นไหมนี่จะเป็นกรอบสวิงนะครับสำหรับทองคำในตอนนี้นะครับจะเห็นว่ามีลักษณะของการ swing up ขึ้นไปนะครับนะแต่ว่ายังไม่ได้เบรกกรอบสวิงชัดเจนนะครับนะแต่ว่าเราก็จะเทรดตามกรอบครับนะฮะเบื้องต้นนะครับตัวกราฟเนี่ยปรับฐานยก low ขึ้นมานะครับอย่าลืมนะครับว่าแนวโน้มหลักในตอนนี้สำหรับตัวทองคำเนี่ยอยู่ในกรอบแนวโน้มที่เป็น up trend เป็นหลัก เพราะนั้นนะครับในเรื่องของการเทรดเนี่ยอาจจะเน้นไปที่การ follow buy เป็นหลักนะครับนะแต่ว่าไม้ sell เนี่ยอาจจะ sell บ้างนะครับแต่ว่าก็เป็นการ sell scalping หรือว่า day trade นะครับเก็งกำไรตามกรอบเท่านั้นนะฮะมาดูกันที่กรอบในการเทรดสำหรับในช่วงเช้ากันบ้างนะครับเบื้องต้นสำหรับกรอบในการวางแผนเทรดตอนนี้นะครับแนวแรกก่อนแนวแรกจะเป็นแนว sell นะครับนะแนวต้านนะครับที่บริเวณ 1,700 นะครับ45ถึง 1,750 US ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับไว้เป็นกรอบในการวางแผน sell นะครับเป็น กรอบแรกนะครับนะส่วนกรอบต่อมานะครับจะเป็นแนวที่กราฟยังไม่สามารถที่จะปิดเหนือได้นะครับหลังเกิดเป็นแท่งเทียน doji นะครับบริเวณ 1,740 นี้จะเป็นแนว sell แนวที่2นะครับเป็นแนวรองนะแนวหลักอยู่ที่ 1,747 นะครับถึง 49 ด้านบนนะครับแนวที่ 2 จะเป็นแนว 1,740 ยูโรต่อออนซ์นะครับก็จะเป็นกรอบแนวต้านในกรอบ 1 ชั่วโมง นะครับที่ยังไม่ได้ break out หรือว่าทำราคาปิดที่สูงขึ้นมากกว่านี้ยังไม่ได้มีราคาปิดที่สูงขึ้นนะครับเพียงแต่ว่ามีราคา high ที่สูงขึ้นเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นแนว sell แนวที่2นะครับเป็นแนว สำหรับคนที่ยอมรับความเสี่ยงได้มากหน่อยนะครับก่อนจะ sell บริเวณนี้ 1,700 1,840 ได้ นะครับส่วนกรอบในการเข้าซื้อนะครับราคาหลักนะครับเราจะวางแผนเข้าซื้อบริเวณแนว breakout throwback นะครับบริเวณ 1,820 นะครับบริเวณโซนสีเขียวโซนนี้นะครับนี่เป็นแนว buy ของเรานะครับจริงๆก็จะเป็นแนว breakout throwback ของตัวกราฟราคาทองคำหลังปรับฐานยก low และสร้าง new high ขึ้นไปได้นะครับนะก็จะเป็นแนว พูดได้ว่าเป็นแนว buy หลักของเราแล้วกันนะครับก็จะเป็นกรอบนี้นะครับนะจริงๆทองคำเนี่ยอยู่ในกรอบที่เป็นเทรนขาขึ้นอยู่แล้วเพราะนั้นตอนนี้นะครับก็จะเน้นไปที่การ follow buy เป็นหลักเพียงแต่ว่ากรอบหรือว่าจังหวะที่เราจะวาง position เนี่ยนะครับก็อาจจะดูตามกรอบ Fibonacci ด้วยนะครับกรอบ breakout throwback ด้วยนะครับเพื่อยืนยันในฝั่งของการเทรดนั่นเองนะครับแนว buy ตามกรอบ Fibonacci นะครับอยู่ที่ 1,823 ยูโรต่อออนซ์นะครับนะสำหรับตัวกราฟราคาทองคำนะครับหากดูจากตัว กราฟเนี่ยมีลักษณะการปรับฐานยก low ขึ้นนะครับฝั่งซ้ายมือนะฮะเบรกแนวต้านขึ้นมาแล้วนะครับนะเบรกแนวต้านขึ้นมาแล้วนะฮะย้ำนะฮะเบรกแนวต้านขึ้นมานะครับแล้วก็ถือว่าความชัดเจนในฝั่งของแนวโน้มขาขึ้นเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะครับนะ break trend line นะครับเบรกแนวต้านนะครับขึ้นไปได้นะครับกรอบแนวต้านในตอนนี้เนี่ยหลักๆของทองคำนะฮะที่มีโอกาสขึ้นมาทดสอบมากๆเนี่ยนะฮะ จะเป็นบริเวณ 1,000 นะครับ870 US ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับพูดได้ว่าเป็น target หลักสำหรับสัปดาห์นี้ก็ได้นะครับนะก็จะเป็นกรอบ 1,870 ถึง 1,881 US ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับนะแล้วก็ถ้า breakout ยืนเหนือนะครับ 1,881 ได้นะครับ target ต่อไปอยู่ที่โซน 1,980 นะครับถึง 2,000 US ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับก็จะเป็นกรอบราคาที่ 3.618 นะครับ Fibo ที่ 360.8 นะครับก็ถือว่าเป็นกรอบระยะกลางระยะยาวแล้วกันนะครับแต่ว่าแนวในการย่อ buy ตอนนี้เนี่ยนะครับอาจจะต้องดูให้ดีนิดนึงนะครับว่า1นะครับ กรอบในการ buy หลัก 1,820 ถึง 1,823 เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าย่อตัวลงมาและไม่สามารถ breakout ลงไปเนี่ยนะครับนะฮะต้องย้ำว่าไม่ breakout ลงไปนะครับนะลงมาปรับฐานยก low นะครับแล้วขึ้นต่ออย่างนี้นะฮะไม่ breakout ลงไปถือว่าขึ้นต่อได้นะครับแนวโน้มขาขึ้นยังคงไปต่อได้โอกาสเพื่อนๆอาจต้องดูนะฮะในฝั่งของตัวดัชนี dollar index ประกอบนะครับนะแต่ว่าดอลลาร์เนี่ยเขายกตัวขึ้นมานะ เมื่อวานนี้นะครับส่วนอัตราผลตอบแทนพันธบัตรครับย่อตัวลงมาเล็กน้อยหลังเบรกนะครับแนว trend line นะครับก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าในฝั่งของตัว 20 bond year นะครับแล้วพันธบัตรเนี่ยแล้วก็ตัวดัชนี dollar index เนี่ยครับตอนนี้กำลังยกตัวขึ้นมาเนี่ยนะครับจะไปเป็นปัจจัยที่จะส่งผลลบต่อ ในฝั่งของตัวทิศทางราคาทองคำได้หรือไม่นะครับทั้งนี้เนี่ยแนวโน้มหรือว่าความชัดเจนนะครับน่าจะมีขึ้นในช่วงเย็นวันนี้นะครับตั้งแต่เวลา 1 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปเพราะฉะนั้นสำหรับการเทรดระหว่างวันนะครับทองคำนะกรอบในการเทรดอย่างที่ผมได้บอกก็คือเราจะวางแผนเทรดหรือว่าวาง trade setup ตามกรอบนี้ก่อนแนว sell 1840 ถึง 1847 49 นะครับนะใครยอมรับความเสี่ยงได้น้อยนะครับรอ sell บริเวณ โซนด้านบนนะครับยอมรับความเสี่ยงได้มากก็อาจจะวางแผน sell ได้ที่ 1,840 ก่อนก็ได้นะครับนะเข้าเทรดกันระยะสั้นแต่หลักอาจจะรอ buy เป็นหลักนะครับที่บริเวณ 1,820 นะฮะตามกรอบนะครับส่วนในฝั่งของกราฟราคาน้ำมันนะครับน้ำมันตอนนี้นะฮะอยู่ที่ 77.27 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าน้ำมันเนี่ย นะครับภาพรวมระยะกลางระยะยาวนะครับในกรอบ time frame day นะครับยังคงเป็นเทรน ขาลงอยู่นะครับทางนี้นะครับเพื่อนๆอาจจะต้องติดตามในฝั่งของปัจจัยข่าวเพิ่มเติมนะครับว่าภาพรวมของเศรษฐกิจเนี่ยเป็นยังไงนะครับมันจะเป็นจีนญี่ปุ่นนะครับหรือว่าอเมริกาก็ตามนะครับรวมทั้งสต็อกน้ำมันด้วยนะครับแล้วก็อาจจะดูจากปัจจัยข่าวของกลุ่ม OPEC Plus ด้วยนะครับว่า แนวทางแล้วนโยบายนะในเรื่องของการกำหนดราคาน้ำมันเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับเพิ่มเติมหลังผ่านช่วงปีใหม่มานะครับอันนี้ก็เป็นปัจจัยที่เดี๋ยวเราจะมี Live นะครับแล้วก็มีพอดแคสต์อัปเดตนะครับในฝั่งของตัวปัจจัยข่าวเพิ่มเติมในช่วง 10 นาฬิกาวันนี้นะครับส่วนคริปโตเคอเรนซีบิตคอยน์นะครับมุมมองด้านการเทรดคร่าวๆนะครับตอนนี้คง sideway นะครับอยู่ที่ 16,670 ดอลลาร์ต่อ1บิตคอยน์นะครับเบื้องต้นในตอนนี้เนี่ยนะครับในฝั่งของตัวคริปโตเคอเรนซีนะครับยังคง sideway เป็นหลักนะครับวันนั้นก็อาจจะยังไม่ได้มีทิศทางหรือว่าแนวโน้มนะครับที่ชัดเจนสักเท่าไหร่นะครับอาจจะต้องรอความชัดเจนก่อนนะครับในเรื่องของการเทรดนะครับช่วงเช้านะฮะตลาดเอเชียนะครับสกุลเงินออสเตรเลียดอลลาร์นะครับตอนนี้ก็ยังคงสวิงนะครับ sideway ในกรอบนะครับอย่างเช่น4ชั่วโมงเนี่ยเพื่อนจะเห็นว่ามีเรื่องของการ break trend ก็จริงนะครับแต่ว่ากราฟยังคง sideway อยู่นะครับโดยภาพรวมนะฮะนะครับเพราะนั้นก็ตอนนี้เนี่ยอาจจะต้องรอดูนะในฝั่งของตัวปัจจัยข่าวที่จะมีเข้ามานะครับในฝั่งของสกุลเงินออสเตรเลียดอลลาร์นะครับแล้วก็สกุลเงินนะครับ US ดอลลาร์นะครับนะก็ต้องเป็นปัจจัยที่เราต้องติดตามกันต่อไปทั้งนี้ความชัดเจนในเรื่องของเทรนด์อย่างนะครับไม่ได้มีเข้ามานะครับก็เราดูปัจจัยข่าวแล้วก็เรื่องของ volume ก่อนนะครับในช่วง 8 โมงถึง 9 โมงเช้าวันนี้นะครับนะฮะนี่ก็จะเป็นมุมมองนะครับในฝั่งของการเทรดนะครับมันจะเป็นทองคำน้ำมันนะครับบิตคอยน์นะครับแล้วก็ในฝั่งของสกุลเงินเอเชียนะครับให้เพื่อนๆได้อัปเดตแล้วก็ติดตามกันด้วยนะครับยังไงขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับแล้วก็ร่วมเทรดไปด้วยกันในปีนี้นะครับขอให้ทุกคนปลอดภัยทุกคนนะครับลาไปก่อนแล้วครับเจอกันในเรื่องของการ live trade นะครับวันนี้มี live trade กลับมา live trade ปกติด้วยนะครับนะก็เจอกัน 2 ทุ่มตรงเวลาเดิมวันนี้กับผมโค้ชเจแล้วก็คุณเจนครับ ต้องลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ